ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมาสอนหาโทเค็นมังกรตัวนี้นะครับที่แบบว่าหลายๆคนกำลังตามหากันอยู่ตอนนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่ากำลังตามหากันอยู่ตอนนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของโทเค็นตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่ากำลังเป็นไวรัลเลยนะครับเนาะก็คือหลายคนนะครับเนาะพยายามหานะครับเนาะแล้วก็หลายๆคนนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าไม่ได้นะครับเนาะบางคนก็บอกว่าโทเค็น bug อะไรประมาณนี้นะครับหรือว่าหาไม่เป็นอะไรประมาณนี้นะครับเนาะและหลายๆช่องนะครับก็เขียนว่าหาโทเค็นนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าหลายๆคนก็เข้าไปดูนะครับสุดท้ายนะครับก็คือไม่ได้อยู่ดีนะครับเนาะก็หลายๆช่องเขาก็สอนดีนะครับแต่พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าโทเค็นตัวนี้นะครับเนาะมันมีวิธีหาของมันอยู่นะครับเนาะไม่ใช่ว่าทุกคนจะหาได้แบบง่ายๆ แบบทั่วไปนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับโทเค็นตัวนี้สามารถแลกอะไรได้บ้างนะครับก็คือ1เลยแลกซุดได้นะครับ2เลยนะครับก็สามารถเอาไปสุ่มกันได้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะบอกแล้วกันนะครับเพราะว่าบางคนยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับเนาะว่าโทเค็นตัวนี้นะครับสามารถเข้าไปสุ่มได้นะครับเนาะในตู้ลัคกี้ดาบพิฆาตอสูรนะครับทุกคนนะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าโทเค็นตัวนี้นะครับก็มีความสำคัญมากๆนะครับทุกคนแล้ววันนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวพี่จะแบบว่าสุ่มให้ดูแล้วกันนะครับหรือว่ามาสอนสุ่มแล้วกันนะครับเนาะว่าทำยังไงถึงจะได้นะครับเนาะหรือว่ามาสอนหาโทเค็นแล้วกันนะครับเนาะทำยังไงถึงจะได้โทเค็นนะครับแบบเยอะๆนะครับทุกคนก็ถือว่าคลิปนี้นะครับน่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับหลายๆคนแน่นอนนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับคนละ1ไลค์1แชร์แล้วกันนะครับทุกคนมาเราไปดูในส่วนของโทเค็นตัวนี้กันก่อนดีกว่านะครับเนาะว่าแหล่งที่มาของโทเค็นตัวนี้นะครับมันมาได้ยังไงนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะดูว่าแหล่งที่มาของโทเค็นตัวนี้นะครับเนาะมันมาได้ยังไงนะครับก็คือสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะตั้งแต่วันที่3นะครับทุกคนจนถึงวันที่ 12นะครับเนาะในการเก็บโทเค็นตัวนี้ได้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณ 5 วันนะครับกิจกรรมตัวนี้ก็จะหมดไปนะครับแต่กิจกรรมยังไม่หมดนะครับเนาะแต่โทเค็นตัวนี้จะหมดไปนะครับทุกคนเด้อก็ get นะครับเนาะก็คือกิจกรรมยังอยู่แต่โทเค็นตัวนี้จะให้เก็บตั้งแต่วันที่3จนถึงวันที่12แต่ตอนนี้นะครับทุกคนยังเก็บไม่ได้นะครับเนาะถึงประมาณ 20 อันด้วยซ้ำนะครับทุกคนเด้อเพราะว่ามันหายากมากๆนะครับเนาะและ GM ก็ไม่ได้บอกด้วยนะครับไม่ได้เขียนรายละเอียดมาบอกด้วยนะครับเนาะว่าโทเค็นตัวนี้นะครับสามารถหาได้จากไหนนะครับเนาะแล้วก็โทเค็นตัวนี้นะครับมีรายละเอียดยังไงนะครับทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของความผิดทางเกมด้วยนะครับที่แบบว่า ไม่เขียนแบบละเอียดนะครับเนาะก็คือพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของนี่เลยนะครับโทเค็นตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าไม่รู้จะหาจากไหนนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะสอนหาแล้วกันนะครับก็คือโทเค็นตัวนี้นะครับเนาะหลายคนถามมาว่าบั๊กหรือเปล่านะครับไม่ได้บั๊กนะครับเนาะโทเค็นไม่ได้บั๊กเลยนะครับเนาะก็คือหาได้ปกตินะครับเนาะและการหานะครับเนาะก็เอาเป็นว่าพี่บอกท้ายคลิปแล้วกันนะครับเนาะว่าการหายังไงนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ยากนะครับเนาะเดี๋ยวเราไปดูตอนนี้ดีกว่านะครับเนาะว่าโทเค็นตัวนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ามันหายากหาง่ายนะครับเนาะแต่ก็ยังไม่สำคัญนะครับเนาะว่าเราจะแลกตรงไหนอะไรยังไงนะครับกับโทเค็นตัวนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าโทเค็นตัวนี้นะครับเนาะสามารถหาได้นะครับเนาะก็คือเอาเป็นว่าพี่จะไม่บอกท้ายคลิปแล้วกันเดี๋ยวพี่บอกตรงนี้แล้วกันนะครับก็คือแบบว่าหาได้จากเราลงไปเล่นนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะตาม map อาจจะไม่มีให้เราเก็บนะครับทุกคนแต่พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเวลาจบเกมนะครับเนาะเวลาจบเกมเราจะได้นะครับเนาะก็คือถามว่าได้ทุกตาไหมนะครับเนาะไม่ได้ทุกตานะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าเราเล่น5เกมเราจะได้อยู่อันหนึ่งนะครับถ้าเราเล่น10เกมเราจะได้อยู่ประมาณ1อันหรือ2อันเท่านั้นนะครับทุกคน พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับที่แบบว่าเราสามารถมาสุ่มตู้ตัวนี้ได้เพียงแค่ใช้โทเค็นไม่ต้องใช้เหรียญกรอย่อนะครับทุกคนเนาะก็ถือว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะเป็นกิจกรรมที่ใช้โทเค็นเท่านั้นนะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าคนไหนมีเหรียญนะครับบางคนก็มีเหรียญไม่พอนะครับเพราะว่ามันได้ใช้เหรียญเยอะพอสมควรนะครับ 210,000 นะครับเท่ากับได้หมดตู้นะครับเนาะสำหรับใครที่แบบว่ามีก็รอดไปนะครับส่วนคนที่ไม่มีนะครับเนาะคนที่ไม่มีนะครับก็ต้องได้ใช้โทเค็นเข้ามาช่วยนะครับเพราะว่า1โทเค็นลดไป 1,000 เหรียญกรอย่อเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ชุดดาบพิฆาตอสูรนะครับเนาะแต่ไม่มีเหรียญกรอย่อนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าโทเค็นตัวนี้ช่วยได้แน่นอนนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่หรือว่ากิจกรรมหาโทเค็นที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คือยังไม่รู้นะครับเนาะว่ามันแลกได้นะครับและยังไม่หมดเท่านี้นะครับเมื่อเราสะสมโทเค็นเสร็จแล้วนะครับเนาะเราก็สามารถมาแลกตรงนี้ได้นะครับเนาะที่จริงพี่แลกไปแล้ว1อันนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของซุปเปอร์หญิงนะครับทุกคนที่แบบว่าพี่แลกไปแล้วนะครับเนาะ10โทเค็นนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ก็หาไม่ได้ยากนะครับเนาะเรียกได้ว่าหาง่ายๆนะครับทุกคนแต่ก็อย่างที่ว่านะครับเนาะว่าโทเค็นก็ไม่ได้หาง่ายนะครับเนาะโทเค็นก็หายากพอสมควรนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะไม่ควรพลาดนะครับเนาะสำหรับชุดดาบพิฆาตอสูรนะครับเนาะสำหรับการหาพี่บอกอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับเนาะก็คือโหมดที่เราหาได้นะครับมีโหมดอะไรบ้างนะครับเนาะสำหรับโทเค็นนะครับก็คือ หาได้นะครับเนาะโหมด rank โหมด 44 rank นะครับเนาะมาป่าเดียวได้โหมดธรรมดานะครับเนาะก็คือแบบว่าโหมดแบบว่าธรรมดาทั่วไปนะครับเนาะหรือว่าโหมดอื่นนะครับเนาะยกเว้นโหมดสร้างห้องนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับการหาโหมดเล่นนะครับเนาะแต่ถ้าจะให้ดีก็คือพี่อยากให้ทุกคนเล่นโหมด 44 หรือว่าโหมด rank 44 นะครับเนาะ rank ธรรมดาแล้วก็ rank 44 นะครับทุกคนก็คือมันจะมีโอกาสได้เยอะกว่านะครับเนาะถ้า rank จริงนะครับไม่แน่นะครับก็คือ GM อาจจะมีการอัปเดตนะครับเนาะหรือว่าการเปลี่ยนแปลงเข้ามาเก็บใน map ก็ได้นะครับเนาะเวลาพี่ลงคลิปนี้ลงไปนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆนะครับเนาะถ้าเป็นประมาณนั้นนะครับทุกคนแต่ถ้าโหมด CC นะครับเนาะก็เวลาจบเกมเราก็จะได้นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับการหาโทเค็นนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นหาโทเค็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนยังไม่รู้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่หลายๆคนนะครับเนาะควรรู้นะครับเนาะและเป็นกิจกรรมนะครับเนาะหลายๆคนนะครับก็เรียกได้ว่าไม่ควรพลาดเลยนะครับทุกคนเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าคลิปนี้นะครับทุกคนก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับเนาะพี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สมัครไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยละกันนะครับทุกคนสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย